ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะ วันนี้เป็นเช้าแห่งการทำงานนะคะขออนุญาตพลัง เอฟ ซี นะคะที่ติดตามช่อง Kanlayapha Madam อยู่นะคะ ขออนุญาตทำคลิปเกี่ยวกับหิมะนะคะคลิปคลิปนี้นะคะ เอาใจผู้ที่ ชอบหิมะเอาใจผู้ที่รักหิมะนะคะ ต้องขออนุญาตจริงๆนะคะขอทำคลิปเกี่ยวกับหิมะตกนะคะหลังจากที่มีพายุฝน ตกลงมาอย่างรุนแรงนะคะแล้วก็ทำให้หิมะมันหายละลายหายไปนะคะ ตามที่คลิปที่แล้วนะคะตอนนี้ก็มีหิมะตกลงมานะคะโปรยปลายนะคะแต่จะมากมายขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะคะนกจะพาทุกท่านไปดูหิมะกันเลยนะคะ ว่าแผ่นดินสีขาวตัวนี้สภาพแผ่นดินจะเป็นอย่างไร แต่ต้องขอยอมรับเลยนะคะว่าอากาศเย็นมากๆอากาศเย็นติดลบ ติดลบค่ะ ติดลบ คุณนกคิดว่าคงจะติดลบไม่ต่ำกว่าสิบองศานะคะ โอ้ ตอนนี้อากาศหนาวมากๆเลยค่ะต้องสวมเสื้อยักษ์กับเสื้อ โค้ทหนาๆเลยนะคะเนาะถ้า ไม่ถ้าไม่สวมเสื้อโค้ทหนาๆนี่เอาไม่อยู่นะคะโอเคเนาะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศไปดูหิมะด้านนอกเลยค่ะ ค่ะตอนนี้ก็ออกมาด้านนอกเลยนะคะ อากาศเย็นมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ไปกันเลยค่ะ หิมะจะไม่มีเท่าไหร่นะคะจะไม่เยอะนะคะ แต่ว่าอากาศหนาวเย็นค่ะ เราเดินกันต่อเลยค่ะเพื่อนๆ ต้องเดินด้วยความรวดเร็วนะคะเพื่อ เหมือนกับเป็นการออกกำลังกายนะคะเพื่อให้ ร่างกายของเราอบอุ่นนะคะ ต้องเดินด้วยความรวดเร็วค่ะเพื่อนๆ อากาศเย็นมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดู คลองชลประทานกันเลยนะคะ นี่คือคลองชลประทานนะ น้ำแข็งจับตัวนะคะ น้ำจับตัวกลายเป็นน้ำแข็งนะคะ เพราะว่าอากาศมันเย็นติดลบค่ะ เราไปกันต่อเลยค่ะเพื่อนๆ ให้ดูเลยค่ะ น้ำกลายเป็นน้ำแข็ง ตอนนี้บนพื้นผิวนะคะ น้ำแข็งหิมะนะคะ ก็จะหลงเหลืออยู่ประปรายนะคะ จะไม่หนาเหมือนช่วงแรกๆนะคะ อันนี้คือพื้นผิวน้ำนะคะ ที่จับตัวเป็นน้ำแข็งแล้วนะคะเพื่อนๆพื้นผิวน้ำนะคะ จับตัวเป็นน้ำแข็ง ให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ พื้นผิวน้ำนะคะ จับตัวเป็นน้ำแข็งเบาบางนะคะ ซึ่งเราไม่สามารถที่จะลงไปเหยียบบนผิวน้ำแข็งได้นะคะ เพราะว่าตอนช่วงนี้ ผิวน้ำแข็งก็จะอ่อนนะคะ อ่อนนุ่มนะคะ ถ้าคือลงไปเหยียบนี่ มันจะบุ๋มลงไปเลยนะคะ อากาศจะเย็นมากๆนะคะ ตอนนี้ คุณนกมีความรู้สึกว่ามือเริ่มเย็นแล้วนะคะ นี่คืออีกมุมหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ lägenhet นะคะ อพาร์ตเมนต์นะคะ ต้นไม้ก็จะไม่มีใบนะคะเพื่อนๆ นี่คือคลองชลประทานนะคะ นี่คือความสวยงามตามธรรมชาตินะคะ แล้วก็ โอเคนะคะเพื่อนๆก็โชว์กันแล้วเนาะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณพลัง เอฟ ซี นะคะที่ติดตามคุณนกอยู่นะคะ ช่อง Kanlayapha Madam นะคะเนาะก็จะโชว์หิมะกันไปเรื่อยๆนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะเมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และอย่าลืมช่วยดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ เพราะว่าโฆษณาคือหัวใจหลักของการทำช่อง YouTube เลยนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ